ถึงแล้วนะครับ คือสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังของไต้หวันนะครับเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไร
หมู่บ้านโบราณจิ่วเฟิ่นนี่นะครับก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่บนภูเขานะฮะเรามองลงมาแล้วเห็นทะเลนะฮะบริเวณนี้นะครับก็อยู่ทางเหนือของไต้หวันนะครับเดี๋ยวเราลองไปเที่ยวกันนะครับ
บริเวณนี้นะครับมีของเล่นอะไรเช่นชานนะครับแล้วก็มีของเล่นอีกเยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไป
แม่เจอของที่สนใจเขาแล้ว
你好，480. Thank you. Just wait.
ซื้อแล้วครับ
ได้มาแล้วครับเป็นเกมสนุกๆนะฮะที่นี่จะมีของเล่นที่น่ารักมากมายเลยนะฮะและในหมู่บ้านโบราณนี้นะครับก็จะมีขนมแบบเป็นขนมโบราณนะที่ทำกันให้เห็นเลยนะครับแล้วก็มีร้านชานะครับมีร้านขายของที่ระลึกเนี่ยเราสามารถจะซื้อกลับมาได้นะฮะเรียกว่าถ้าเราเข้ามาเดินในบริเวณนี้นะฮะเราจะได้กลิ่นอายโบราณของไต้หวันนะครับเมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้วนะฮะเรียกว่าเดินชมกันได้เพลินเลยนะครับมีทั้งขนมมีทั้งของกินมีทั้งของที่ระลึกนะฮะยังไงเนี่ยถ้าใครมาไต้หวันนะครับก็อยากจะชวนมาเที่ยวที่นี่ด้วยนะครับ
ในนี้นะครับมันมีของเล่นอะไรเยอะเลยนะคะ ผมเจอร้านที่ถูกใจมากๆนะครับ แต่เวลาเราจะเลือกจะซื้อ
你看木头这里，
จะอะไรเราต้องดูราคาและก็
这边这一个是跟这个一样，
ความเหมาะสมนะครับ
这个共用最多。
这个怎么用呀？头，
头的话就是这样啊。
这里，这里。
ของที่ระลึกประเภทไม้นะครับ ประเภทตัวต่อเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะฮะ เป็นการนำมาต่อเป็นรูปร่างต่างๆนะฮะ พวกนี้ผมก็ซื้อมาเยอะเลยนะครับ และแล้วก็มาเจอร้านขายเครื่องดนตรีนะฮะ เป็นขลุ่ยโบราณนะฮะ ที่เป่าแล้วเป็นเพลงเพราะดีครับ
有一个教学，
对，每一个都
就很简单。
对。
这样才100块哦，100块台币哦。拜拜。
OK，
小提琴有，小提琴在上面就有。
วันนี้นะครับเจอร้านขายเครื่องดนตรีนะครับผมจะซื้อไปฝากด้วยนะครับ
一样，不管你看任何造型，只是造型不同，吹法都相同。对。
ที่นี้นะครับมีร้านของเล่นมากมายนะครับ แล้วก็มีของน่าซื้อเยอะเลยนะครับ
หมู่บ้านโบราณนี้นะครับ เวลาเราเดินเข้าไปเนี่ยก็จะมีซอยเล็กๆนะฮะ ในปากซอยก็จะมีป้ายโบราณ แล้วก็จะมีร้านเซเว่นตั้งอยู่นะฮะ เรียกว่าถ้าเรามาที่นี่นะครับ จะได้ทั้งบรรยากาศของทะเล บรรยากาศของภูเขา บรรยากาศของหมู่บ้านโบราณเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ชวนกันมาเที่ยวกันนะครับ